ค่ะแล้วสำหรับสัปดาห์ที่แล้วเราก็เจอครูแปรงมาแล้ว แต่ว่าสัปดาห์นี้อยากให้ครูแปรงย้อนให้อีกนิดนึงว่าศาสตร์ของครูแปรงเนี่ยมีลักษณะเด่นยังไง แล้วก็เราสามารถจะนำมาป้องกันตัวได้ยังไงบ้างค่ะ
ครับก็ที่เคยเล่ามาแล้วมวยโบราณไชยาเนี่ยมันก็เกี่ยวใช้ในสนามรบอยู่แล้วเพราะนั้นมันใช้ทุกรูปแบบในการต่อสู้ไม่มีกติกากติกาคือเอาชีวิตรอดกลับมา
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อเรามาผูกกระบวนการแบบเอามาเป็นศิลปะป้องกันตัวเนี่ยเราก็แยกเฉพาะส่วนที่ใช้จริงส่วนนี้เดียวมาใช้ได้เป็นเฉพาะเคสหนึ่งเรียก
อืม
ทุ่มทับจับหักเนี่ย
ค่ะ
นะครับก็คือการจับหักจับล็อกแล้วก็เอาตัวรอดจากการ สถานการณ์จริงๆได้อย่างไรก็ใช้เคสนี้เรียนเดียวมีหลายเคสมาก
อืม
ใช้งานจากนั้นไม่ต้องฝึกพื้นฐานเลยก็ได้นะครับ
ค่ะ นี่แต่อย่างน้องนี่โยนนะคะ โยนของทิ้งให้ให้ให้ผู้ร้ายไปเลย แล้วตัวเองหนีก่อน
แล้วก็
แต่จริงๆถูกต้องแล้ว
ก็ทำได้เหมือนกันทำไงถ้าถ้ามีสิทธิ์วิ่งก็วิ่งไปก่อนโยนก่อนได้แต่ว่า
ค่ะถูกต้องแล้ว
ถ้าวิ่งไม่ได้จะทำอย่างไรก็ต้องคิดตรงนั้นก่อน
อืม เพราะจริงๆต้องบอกเลยนะคะ ว่ารายการของเรานะคะ จุดประสงค์หลักคือให้เรารอดพ้นจากภัยอันตรายทั้งหลาย ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ครูแปงจะให้ไว้ไม่ได้ให้ไปต่อสู้กับใคร
ใช่ ใช่
เพราะต่อสู้ยังไงแรงเราสู้ไม่ไหวอยู่แล้ว ต่อให้หนูเป็นนักบู๊ไงหนูก็คงสู้ผู้ชายไม่ได้
ต้องฝึกครับต้องฝึกพิเศษอย่างนั้น
อ่าเราต้องฝึกเป็นพิเศษ แล้วก็ที่สำคัญคือต้องมีสติมากๆด้วย อยากให้ครูแปงลองแนะนำเลยค่ะ ตั้งแต่แบบก่อนขึ้นรถ เอ่อ น้องๆผู้หญิงหรือว่า ผู้ชมทั่วๆไปเนี่ยจะต้องมีการป้องกันหรือว่ามีสติยังไงบ้าง
ครับ อืมอันดับแรกคนเราเนี่ยนะจะไปไหนก็ตาม ส่วนมากต้องดูตัวเองก่อนเส้นทางจะไป
อืม
มีบุคคลไปด้วยไหมนะครับเส้นทางไปเปี่ยวหรือเปล่านะแล้วก็ดูก่อนว่าสถานที่เราไปเนี่ยเราพร้อมจะไปมีการบอกกล่าวคนใกล้ชิดหรือไม่
อืม
อันดับแรกต้องเตรียมตัวแต่แรกก่อนจากบ้านบริษัทอย่าไปฉันอยากไปไหนถือมือถือเดินไปแล้วเรียกเลยมันไม่ควรนะมันอันตรายเพราะว่าเราควรจะใช้วิธีว่าเอาละเราวางแผนในการเดินทางไปแล้วกลับอย่างชัดเจน
ค่ะ
อย่างมีระบบเลยเหมือนนักรบออกรบแล้ว นะครับออกจากออกจากบ้านไปไม่แน่อาจจะไม่ได้กลับมาด้วยซ้ำบางคนมันเกิดได้ตลอดเวลา
อืม น้องอะยังโชคดี น้องมีสติ หนูเนี่ย หนูก็โชคดีนะ เพราะหนูว่านอนหลับในแท็กซี่เป็นประจำเลย
อืม
แงนตลอดเลย
โอ้ไม่ควรแล้วนะเพราะนั้นก่อน
ไปถึงโดนแท็กซี่ด่าอีก
ใช่ไหม
เพราะว่าหนูว่า เอ้ย พี่พาหนูไปไหน บอก ก็หลับตลอด ถามว่าจะลงตรงไหนก็ไม่ลง อย่างเงี้ยตลอด
โอเค
แต่โชคดีมากที่ดวงดี
เพราะ เพราะฉะนั้นคือตอนนี้คุณก่อนไปนะครับอย่างน้อยคุณเตรียมการบอกแล้ว หรือไม่บอกไม่ถึงอยู่คนเดียวก็ตามต้องบอกว่าเราต้องวางแผนในใจแล้ว
อืม
เรียกรถโอเคดูดูบรรยากาศที่จะเรียกก่อนว่ามันเปลี่ยวอยู่หรือไม่ด้วยนะครับมีคนอยู่หรือไม่ถ้าเรียกไม่ได้จริงโอเคเราเรียกแล้วเนี่ยก็ดูทั้งหน่อยว่ารถที่มาเนี่ย
ค่ะ
สภาพ หนึ่งการจอดแล้วละเอียบแบบกระชอบกระชั้นไหมหรือว่ามีการสวิสวัสดหรือไม่แบบดูพฤติกรรมภายนอกก่อนให้ได้เพราะว่ามันไม่แน่มันกริยาการกระทำมันก็บ่งบอกนิสัยคนพอสมควรนะการจอดรถการออกรถก็รู้อยู่แล้วจะจอด
อืม ค่ะ
ยังไงการเบี่ยงตัวมาจอดปุ๊บปั๊บยังไงต่ออาการสักหน่อยนะก็โอเคพอดูเสร็จแล้วเนี่ยโอเคอันดับแรกโอเคอาจจะดูป้ายทะเบียนนิดนึงนะครับแจ้งยกโทรศัพท์ก็ได้มือถือมีก็ง่ายขึ้นยกนิดนึงก่อนขึ้นนะครับแล้วก็เรียกเขา
อืม
ตอนเนี้ยแท็กซี่อาจจะเห็นกิริยาแล้วเราระวังพอสมควรอันดับแรกนะครับพอเปิดประตูบางทีแค่แง้มแง้มหน้าต่างหรือสามหรือเปิดประตูได้กลิ่นละบุหรี่เอ่ยนะครับ
อืม
แล้วก็กลิ่นไม่ไม่พึงประสงค์อะไรซึ่งบุคคลที่มีความสะอาดหรือบุคคลสุภาพบุรุษไม่ควรจะทำกินบุหรี่มั่งกินเหล้ามั่งเงี้ยลองคิดละเราดูในรถเอ้ยมันลักษณะมันมันกลิ่นไม่ดีแล้วก็อาจจะเรียกเปลี่ยนใหม่
อื ม
เออมองไปแล้วแต่งตัวดีหน้าตาดีเรียบร้อยพูดจาดีไปไหนครับเออคุยกันรู้เรื่องเนี้ยเราก็เริ่มเออเริ่มไปได้แล้วแล้วก็ดูหน้ารถอ่ามีพระมีเจ้าแฝงยังไงหรือเปล่านะครับหรือเป็นรูปปืนรูปอะไรมากมายมันเป็นรูปที่มันโหดรีโหดเหี้ยมเงี้ยต้องพฤติกรรมต้องดูหมดเลยนะครับ
อ่า อืม
พอพอสัมผัสแล้วเอาละ ถ้าจำเป็นที่ตัดสินใจได้แล้วโอเคคนเนี้ยน่าไปได้
หนูอย่างนี้หนูจะระวังแล้วค่ะ
เราค่อยขึ้น
ต่อไปนี้ถ้าหนูเรียกรถแท็กซี่ปุ๊บเห็นที่ จะไปเชียงใหม่ จะได้แบบเป็นข้ออ้างไงไม่ไม่ไปแล้วอะไรเงี้ย
<laughs>
เราต้องเลือกเราต้องเลือกด้วยเหมือนกัน
ใช่ คือคุณต้องสังเกตตั้งแต่รถตัวรถในรถแล้วบุคคลที่มองหน้าคุณคือแท็กซี่หันหน้ามามองเนี่ยกิริยาแววตาบางทีออกจากตานะฮะให้หน้าไงอาจจะหน้าแบบดูแล้วเป็นคนแบบใส่เขาหนวดพร้อมน่ากลัวอย่างพวกเนี้ยมีหนวดเนี้ยน่ากลัวแต่ว่าจริงเขาไม่มีสายตาที่แบบเจ้าเล่ห์เงี้ยตรงๆแล้วก็ดูไปก่อนต้องมองด้วยนะครับแล้วก็พอดูเสร็จแล้วคุณก็ต้องโอเคขึ้นไปถ้าขึ้นนั่งไปแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
สังเกตเดี๋ยวรอบตัวเราบอกว่าเนี่ยพอดีอาจจะใช้ใช้ทริคว่าพอดีทางบ้านบอกว่าถ้าขึ้นรถนะให้บอกด้วยนะขึ้นรถคันไหน
อืม
ให้ถ่ายรูปให้หน่อยก็เอาไลน์ขึ้นมาถ่ายเลยถ่ายส่งไลน์ส่งเฟซบุ๊กไปเลยอย่างนั้นก็เป็นการกันอันหนึ่งนะครับแล้วคุยไป
อ่า
ส่งส่งไปแล้วก็อาจจะคุยโชเฟอร์ชื่อเนี่ยขอถ่ายรูปนะค่าของเงี้ยเพราะถ้าเขาเขาไม่มี เป็นความผู้ร้ายเขาไม่เป็นไรยินดีเล่นกับเราแต่เขาเป็นผู้ร้ายเขาก็รู้สึกระวังตัวมากขึ้น
ค่ะ
ผมไม่กล้าโวยวายจะให้จะถ่ายผมผมไม่นั่นคือพฤติกรรมคุณออกชัดเจนเราก็ไม่ไปด้วยนะครับอย่างเงี้ย
อืม อืม
นี่สติอันดับแรกต้องดูก่อน
ค่ะ
ยิ่งดูโหงวเฮ้งเป็นยิ่งดีดูตาดูตาเสร็จอ่าก็ยิ่งเจ๋งอะไรเงี้ยต้องควรจะเรียนรู้นั้นแล้วตอนเรียกรถอะจริงๆมันมันบอกหลายวิธีคือเราจะนั่งหนึ่งในเข้าไปแล้วนั่งแบบไหนต้องดูกันว่า เออ ถ้านั่งหน้ารถ คุณต้องมีวิชาพอสมควร นะครับ ถ้านั่งหลังรถมีสองสามจุดอะตรงกลางซ้ายขวา
ค่ะ
ถ้าหลักทั่วไปหลักสากลทั่วไปหลักวิชาทั่วไปก็บอกนั่งข้างหลังดีไหม เพราะว่ามันมันมันเป็นการบังคับให้เขาลำบากในการ ทำร้ายเรา
ค่ะ
แล้วเหมาะกับเราจะจะจี้เขาด้วย ใช่ไหมครับเพราะมันสองคนก็ต้องระวังทั้งคู่อ่ะเขาก็กลัวเราว่านั่งหลังก็ระแวงเราเหมือนกันนะครับก็ระวังตรงนั้นนี่จุดแรกนะครับที่ที่ไม่เป็นมวยให้มองตรงนั้นก่อนมองวิชานะครับ
อืม
ถ้าคนเป็นอาจจะนั่งใกล้ชอบ
อืม
นั่งใกล้ๆเลยมันง่ายดีถึงมือดีไม่กลัวใช่ไหมแต่ถ้านั่งเราคิดว่าเราปลอดภัยนั่งเยื้องหน่อยนะครับ
อืม
เมื่อระหว่างวิ่งไปดูพฤติกรรมการคุยการพูดจาเขามีการพูดเกี่ยวเราหรือไม่พูดจาแบบเริ่มนอกทางหรือไม่ต้องมองด้วยการคุยพฤติกรรมแท็กซี่ดีเขาจะถามแค่ไปไหนครับ ถามมารยาทนิดหน่อยแล้วก็จะไม่สนใจเรามากมาย มองมากไหมสังเกตเราบ่อยหรือไม่ค่อยเรียกชมเรื่องบ่อยๆเงี้ยเหลือบตามองบ่อยๆเงี้ยดูแล
อืม
ต้องสังเกตตลอดเวลา อันดับแรกคืออย่าหลับที่บอกอย่าหลับการหลับเป็นการเผลอสติอย่างดีที่สุดเลย
นี่ประจำเลยค่ะ
เปิดเปิดช่องทั้งหมดไม่ต้องไม่หลับเพราะว่าการนอนหลับไปเนี่ยคือเราเปิดช่องทางทั้งหมด ไม่รู้เส้นทางที่พาไปไหนตื่นมางงแล้วไปไหนไม่รู้เงี้ย
ค่ะ
งั้นคอยดูหนึ่งเมื่อดูตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยคุณต้องคิดว่า โอเคดูสายตามองบ่อยไหม ระหว่างเดินทางเนี่ยมือเขา มีการขยับบ่อยไหมอาจจะมีการระหว่างเฮ้ยทำไมกลิ่นมันเปลี่ยนไปหรือทำไมก่อนนั้นกระจกไม่เปิดทำไมเปิดกระจกตรงฝั่งคนนั้นนะเพราะต้องการเปิดแก๊สมามันก็ไม่ลมตัวเองไงก็ใช้วิธีนั้น
อื ม ค่ะ
เพราะนี่อาจจะแสบตาเพราะเฮ้ยไม่แน่ใจ ถ้ารถยังไม่ออกจากที่เปลี่ยวไปคุณหาทางเลยบอกจอดจอดก่อนพอดีนึกได้ว่าลืมอะไรไว้สักอย่างก็ได้ออกอุบายให้เป็น
อืม
ก็ลงเลยไม่ต้องไม่ต้องเสียงว่าอีกหน่อยนะฮะอีกหน่อยหลับเลยนะครับหลายคนเจอแบบนี้แทบเปิดมาแทบสลบเลย
ฝืนอีกนิดนึงหลับซะก่อน
ฝืนฝืนหลับก่อนน็อกปุ๊บเลยเพราะยาแรงนะครับอันตรายมากนะครับแล้วถ้ารถวิ่งไปแล้วเกิดเลี้ยวออกนอกเส้นทาง โวยวายเลยไม่ไป กูยังเคยโดนเลยไม่ไปไปไม่จ่ายเงิน
อืม
เพราะผมไปเส้นนี้ผมรู้จักทาง
ค่ะ
ไปเส้นนี้เลยอย่าไปเส้นนั้นเพราะฉะนั้นการไปเส้นอื่นเนี่ยหนึ่งเขาตัดสินใจเราเราโดนละเขาเริ่มเริ่มขี่เริ่มเริ่มเหนือเราละไม่ได้ต้องเราชี้เส้นนี้เลย
อืม
นะครับนั่นคือพฤติกรรมบอกนี่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วคอยสังเกตตลอดเวลาตอนเนี้ย เริ่มมองเริ่มโทรหาเพื่อนและเริ่มโทรหาคนรู้จักแล้วว่าตรงเนี้ยมันเลือกผิดเส้นทางนะหรือไปเส้นนี้เริ่มอาการแบบนี้คุยได้เลย
อืม
ก็บอกเอ้ยไม่พูดอย่างเงี้ยไม่เป็นไรหนูก็ระวังตัวเพราะต้องพ่อเป็นตำรวจก็ได้พี่ตำรวจก็ได้บอกว่าเป็นอย่างนี้ ไม่ควรจะจะไว้ใจ
อืม อืม
ถ้าเขาบริสุทธิ์ใจเขาไม่ว่าอะไร
อืมถ้าเกิดว่าเตรียมการไว้แบบนี้ก็ลดความเสี่ยงในการที่จะเจอภัยอันตราย
อ่าใช่ เขาแทบจะคิดมากแล้วล่ะนะครับ
ค่ะแต่แต่
อ่า
ในความเป็นจริงถ้าสมมติอย่างน้องก็มีสติครบทุกอย่างแต่พอถึงเวลาเนี่ยอยู่ๆเขามาจู่โจม
อ่า
ข้าข้ามมาบีบคออย่างเงี้ยเราจะแก้ไขยังไงจะป้องกันตัวยังไงอะคะ
ครับ ครับก็เมื่อกี้เหมือนว่าคุณมาเนี่ยอาจจะดูดูเรียบร้อยทุกอย่างแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่อย่าลืมโจรมีสองอย่างโจรจริงๆเจอหน้าเป็นโจรเลยกับเจอบางคนแบบเพิ่งเป็นโจรตอนเห็นเห็นเห็นคุณชอบคุณอาจจะเห็นก็เผาเรื่องเงินคุณก็ได้กับคนที่ทำตัวดีแต่เป็นโจรนั้นคุณต้องระวัง
อืม
มันเกิดได้เพราะฉะนั้นตรงนั้นจะเกิดไงก็ต้องเกิด เมื่อกี้ ถึงเกิดเลยในนี้คุณต้องสติต้องดีที่สุดแล้ว
ค่ะ
ต้องใช้วิชาใช้หลักการให้ดีที่สุดแล้วว่าคุณมีอะไรความรู้มาก
อ่าดังนั้นวิชาวันนี้เนี่ยก็ต้องให้ครูแปงนี่แหละแนะนำ
กับแล้วแต่น้อง
แล้วตอนนี้นะคะเราจำลองสถานการณ์แบบสดๆมาด้วย
โอ้ยิ่งดีเลยงั้นดีเลย
ชิงช้าสวรรค์ค่ะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นเป็นที่จาพนมนิดนึง
<laughs> นะครับ
นุ้ยเตรียมสถานที่ไว้นะคะให้ครูได้สอนอย่างเต็มที่เลยแล้วเราก็ฝึกซ้อมกันเต็มที่ด้วยให้น้องได้ลองทำด้วยจะได้เป็นความรู้ติดตัวไปนะคะ
ได้ได้ ครับครับ ได้ ดีครับดี
พร้อมหรือยังคะ
ยินดีครับพร้อมเลยครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะตามนุ้ยมาเลยค่ะ
ได้เลยครับได้เลย
แล้วตอนนี้นะคะ เราก็อยู่สถานที่จำลองของเราแล้วนะคะ ก็ต้องรบกวนครูแปงแล้วค่ะ
นี่จำลองก่อนเรื่องก็ต้องจำลองกันจริงๆดีกว่า
ค่ะ
มันมีมีอะไรมีเบาะจริงๆไหมหรือว่าจัดเตรียมได้มีอะไรไหม
แต่ว่าวันนี้ครูแปงเอาทีมมาด้วยไงใช่ไหม
ได้
ก็ให้ครูแปงเอาจัดการของทีมครูแปงเลยแล้วกัน
โอเคงั้นเดี๋ยวขอเป็นเป็นแบบหาถังจำลองได้ไหมแบบคล้ายเก้าอี้มาเออเดี๋ยวจะจัดได้
อ๋อนี่เหรอคะทีมครูแปง
เออนี่ก็เป็นส่วนของทีมครับ
โอ้ย อวบทั้งนั้นเลยอ่ะ
บอกว่าไม่มีเอว
อวบอวบทั้งนั้นเลย อันนี้ทำเหมือนจริง แต่ใช้เก้าอี้บ้านหนูเอง
โอเคนี่คือโชเฟอร์
โชเฟอร์
อันนี้ซ้ายขวาโอเคได้เลยเรานั่งตรงไหนนั่งประมาณอ๋อนั่งเฉียง
ค่ะ
เรียกสลับฟันปลาดีมากจริงๆดีนะครับ
สลับฟันปลา
อันนี้ดีมากขั้นตอนปลาเพราะว่าการนั่งแบบนี้เราจะเห็นคู่ต่อสู้ชัดเจนถ้านักต่อสู้จริงจะมองว่าชัดเจนมากในการมองเห็นว่าขยับมือไม้
อ่า
ถ้านั่งหลังปลอดภัยจริงแต่เราไม่รู้ว่าคนทำอะไรตรงนี้เลยจริงๆไม่ไม่เหมาะดีซ้ำถ้าไม่เป็นนะครับแต่ถ้าไม่เป็นอาจจะใช้งั้นแต่คนเป็นต้องมองหรือใกล้ชิดที่สุดนะครับ
ค่ะ
ดีกว่า เมื่อมีสถานที่แล้วมันขาดบุคลากรเพราะผมเป็นคนคนเป็นเหยื่อก่อนแล้วกัน
ค่ะ
ก็จะขาดผู้ร้ายมันขอผู้ร้ายทุกคน
แต่หนูว่าตอนนี้ผู้ร้ายถ้าครูแปงไปเรียกรถแท็กซี่คันไหนเขาจำหน้าครูแปงได้อะเขาไม่รับขึ้นแล้วนะคะ
พอดีครูขับส่วนตัวเลยฮะไม่ค่อยไม่ให้แท็กซี่เลยมีคนขับด้วยเพราะนั้น
อ๋อขับส่วนตัวค่ะ
นะครับเราสังเกตว่ามุมเนี้ยสังเกตคนขับแท็กซี่จะเห็นเราจะเห็นเขาทำอะไรหมดเลยเพราะเราเห็นทั้งหมด หลักการต่อสู้เขาเรียกสลับฟันปลาเห็นแล้ว
นี่
ถ้าเรานั่งหลังคุณผมจะไม่เห็นเลยคุณทำอะไรเห็นไหม เราปลอดภัยเหมือนเหมือนปลอดภัยว่ามีเบาะ แต่จริงเราไม่ปลอดภัยเว้นแต่จะจี้เข้าเราปลอดภัย
ค่ะ
เขาทำเราถ้าเขาเอาปืนมาเล็งหลังเราก็หนีไม่ออกแล้วเล็งได้หมดครับออกได้หมดเลยสามารถออกมันเราไม่มีทางดิ้นเลยออกไม่ได้แต่เงี้ยผมจะเห็นว่าเขาจะชักมีดชักไม้เราเห็นเลยถ้าคุณมีสติคุณจะเริ่มรู้แล้วคนเนี้ยมีอาการจะทำอะไรกับเราทั้งการที่เอื้อมมือมาคว้าคอเนี่ยหนึ่งเนี่ยถ้าคุณเป็นเนี่ยคุณแค่แค่ตกใจคุณจับมือออกมาคุณก็ไปไม่ได้มีดชักไม่ได้ฮะ
อืม
มีดมีดชักไม่ออกเลยครับจบ ถ้าคุณกำมือแน่นคุณกดแขนไว้ก็ไม่ได้แล้วถ้าคุณจะโหดเราก็ล้วงมือจับผมเขาดึงมาก็เขาก็อยู่กับเราฮะไม่ไปไหนไม่รอดครับ
อืม อะจ้า
ไปเราต่างหากจี้แท็กซี่ฮะไม่ต้องห่วงเพราะว่ามุมนี้เป็นมุมที่ง่ายมาก นะครับเพราะมือมือส่งมาหาเราเนี่ยถือว่ากำลังยื่นมาหาเราใช่ไหมฮะเนี่ยอันเนี้ยเราแค่ตกใจจับมือพนมมือจะทำหนูก็ปิดก็ลงแล้วครับ ลงแล้วก็จับให้แน่นตรงนี้ไว้ รวบไว้กดเฉยๆก็อยู่แล้วถ้าหนูถ่วมตัวยิ่งหนักนะฮะหักเลยฮะดีไม่ดีเพราะมือนั้นชักยากขึ้นแล้วแทงไม่ได้ด้วย
อืม
นะครับ ยากขึ้นแต่ให้ดีจริงให้ดึงผมด้วยจะง่ายเพราะเลื้อยไปดึงผมก็จะเสร็จเราแล้วกดไปเงี้ยอยู่กับเรานะครับไปไม่รอดเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อืม แต่นี้ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับสติณตอนนั้น
สติสตินั่นคือไม่ง่ายไม่ต้องฝึกเลยมากแค่คุณจับแล้วกดลงไปเลยอย่างแรงนะครับอย่างแรงนะครับ
ค่ะ มีสติแล้วทำได้ แล้วก็พออันนี้เสร็จปุ๊บเพ่นเลยดีกว่า
จริงๆแล้วถ้าเมื่อกี้จับได้ขนาดนี้คงคงเห็นต้องดูว่าวันนั้นที่เปี่ยวใช่ไหมที่เปี่ยวคงต้องเอาให้จบ
ค่ะ
ก็มีสองกรณีคือถ้าเขาอยู่คารถอยู่แน่นอนรถเนี่ยยังขับได้ บังคับได้เนี่ยถ้าเราเขาจี้มาหาเราเนี่ยหนึ่งเนี่ยหนึ่งถ้าถ้าจี้มีดมาเนี่ยโอเคถ้ามีดมาเนี่ยจี้อย่างเงี้ยกดไม่ทำอะไรอยู่แล้วถ้าไม่ทำอะไรก็ตามเนี่ยคุณสามารถปลดทีเดียวจบแล้วโอเค
อ๋อ
คือแค่คุณจับตรงนี้นิดเดียวไหมเนี่ย ตรงนี้ไม่สนใจมาเลยเอาจับดันมาติดติดติดเบาะนะเรามือฟ้าจับมือให้มันปลดปั๊บดึงกลับมานะครับเอามือออกไปจี้กลับไปเลย นะครับจี้กลับไปเลยโอเคต่อไปนี้เราจะจี้คุณแล้วนะเราก็จับคุณมาบล็อกปั๊บอ่าลงมาเราก็ยื้อขยับมาหน่อยแล้วก็จับนั่งแท็กซี่มันนั่งไป นั่งไปเอาละขับลงเดียวได้ไหม เราจี้แล้วล่ะ เราขยับยิ่งมาตรงนี้ยิ่งง่ายเลยขยับมานั่งนี้ตรงนี้จี้แล้วคุณขับรถเลย
ค่ะ
ฟ้าคอจะอ่ะขับไป อ่ะคุณขับรถกลับบ้านพาเราส่งกลับบ้านด้วย
อืมขับไปจะปล้นฉันเหรอขับไป
ไม่เชือดไม่ขับเชือดไม่ขับเชือด ไม่กล้าดิ้นครับเพราะเราหัวก็อยู่อย่างนี้เลยอันนี้นั่งคอตรงอย่างเงี้ยขับรถไม่กล้าเอี้ยวแน่นอน
ค่ะ
นะครับ หนึ่งใช้ตัวนี้จับจับให้แน่นเนี่ย
อืม
ถ้ากลัวมือเดียวมันสองมือเลยปรากฏระดับก็หลุดเหมือนกันแค่นี้เจ็บแล้วนะครับแล้วก็ถึงเวลาก็สามารถเอื้อมมือไฟฟ้าผมได้เหมือนเดิมแล้วฟ้ามันก็ต้องอยู่กับเราเห็นไหม
มันมัน
ถ้าล็อกคอก็อยู่กับเราหักคอจิกคออยู่กับเราเห็นไหม เล่นได้หมดอะตาเตอเราเอาไว้ไม่เอาไว้ละ ก็คือบังคับให้มันอยู่ไม่ได้กับเรางี้แหละไปไหนไปกันเห็นไหม